วันนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรกับเขาอะไรเลย โอ้ คุณครับ เออ มีอะไร คุณจะต้องการเล่นเกมเลยใช่ไหมครับ โอ้ต้องการเล่นเกมเหรอ ใช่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 แล้ว แล้วนั่นกระเป๋าอะไร ก็ลองดูสิครับ ดูเหรอ ใช่แล้ว ลองดูนี่ ดู หืม โอ้มีเหรียญ10,000 ดอลลาร์ เอามาจากไหน ไม่บอก แล้วนี่อะไร สีฟ้า สีแดงแดง สีฟ้ากับสีแดงนี่คืออะไร อันนี้ก็มันก็คือ ที่ไว้สำหรับที่ไว้เล่นเกมนี่นะครับ ที่ไว้เล่นเกม ใช่แล้วครับ นายอยากเล่นไหม เอ้าท่านก็เล่นก็ได้ โอ้ คุณจะเลือกสีแดงหรือสีน้ำเงิน เอาสีน้ำเงินนี่แหละ ผมสีแดง ได้
เรามาเล่นกันเลย โอ๊ย อ่ะ อี เย้สำเร็จ เอาล่ะถึงเวลา ฮะ เฮ้ย ปล่อยนะ คุณได้เงินรางวัล ยินดีด้วยนะ เงินรางวัลเหรอ ใช่ งั้นก็ได้ ยินดีด้วยนะ ครับ ฉันจะต้องเอานี้ไปเก็บ ไปแล้วนะครับ ครับ เฮ้ย แล้วฉันอยากจะเล่นเกมอ่ะจะเล่นอะไรดีนะ ปีดปีดเฮ้ยเสียงรถใคร
โอ้พระเจ้ามาแล้ว คุณครับ คุณจะพาเราไปไหนล่ะครับ คุณ ผู้เล่น456ยินดีต้อนรับสู่เกม Squid Game
อืม อ๋ออ๋ออะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วเจ้าหมอนั่นมันพาเรามาที่นี่ทำไมอ่ะโอ้แล้วฉันใส่เสื้อบ้าอะไรเนี่ย โอ้ อือ อะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่ได้ไง อืมอืม เออ เออ อืมอืมอืม อืม เออ อืมอืม อืม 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 เฮ้ย นายมาอยู่ที่นี่ได้ไง ก็ฉันไม่รู้อ่ะแต่ว่าเจ้าหมอนั่นอ่ะ แต่ฉันก็ขับแต่ฉันก็ขึ้น รถตู้แล้วก็มันมีควันอะไรก็ไม่รู้แต่ฉันก็สลบไปแล้วก็เจ้าหมอนั้น แล้วก็มันพาเราที่ประหลาดประหลาดมาอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเหรอ เออ แต่ฉันไม่รู้ว่า เราจะเล่นเกมอะไรดีอ่ะ ไม่รู้ แต่เขาบอกว่ามันน่าจะมีเกมให้เราเล่นแน่นะ ก็ไม่รู้สิ เฮ้ยเสียงอะไร สวัสดีสุเดียดาที่ทุกคนกันน่ารักกันด้วยนะครับ ทุกท่านที่อยู่ที่นี่จะได้เข้าร่วมเกมทั้งหมด 6 เกม ภายในเวลา 6 วัน และผู้เล่นที่ชนะทั้งหมด 6 เกมของเราได้ ก็จะได้รับเงินจำนวนมหาศาลเกณฑ์ทาไป เงินจำนวนมหาศาลนั้นเหรอ แล้วนี่ เราจะต้องเล่นเกมแบบไหนเหรอครับ ตอนนี้ทางของเรายังไม่สามารถบอกทุกท่านได้ จนกว่าเราจะถึงเวลานะครับผม ทำไมผู้คุมถึงต้องใส่หน้ากากไว้ด้วยล่ะครับ เราไม่สามารถเผยหน้าตาของเราได้ แต่ถ้าเราเปิดหน้ากากออกมา พวกคุณก็จะรู้ว่าพวกฉันพาพวกเธอมาที่นี่ได้เองนะครับ ขอโทษนะครับ แล้วเงินรางวัลได้คือเท่าไหร่ล่ะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ ปี๊บ เงินทุกท่านที่อยู่ข้างหน้านี้มีเงินมูลค่า 10,000 ล้านบาท และผู้เล่นที่ชนะทั้งหมด6เกมของเราได้ เงินทั้งหมดนี้จะตกเป็นของท่านไป โอ้โห ทำไมเงินมันเยอะอย่างนี้ โอ้ย เงินเป็นเหตุสังเกตได้ กล่าวสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ อีกไม่ช้าเกมที่หนึ่งก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว และทำตามคำสั่งที่เจ้าหน้าที่ ที่ฉันบอกด้วยนะคะ และเดินทางไปที่เกมฮอลได้เลยค่ะ ไปพวกเราไปกันเถอะ เพราะงั้น ตามผม ไปกันเถอะ กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะ ยิ้ม เอ้ยว่าไง กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะ ยิ้ม กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะ ยิ้ม กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้านี่ค่ะ ยิ้ม วู้ กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะ ยิ้ม ยิ้ม กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะ ยิ้มค่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่พวกนายอะไร แล้วเขาปิดประตูทำไมอ่ะมันก็ฉันไม่รู้อ่ะ โอ้ยร้อนจริงๆเลย นี่ อะไร เธอดูหุ่นนะ ดูหุ่นนั้นสิ ท่าทางดูน่าสงสัยจังเลยอ่ะว่าไหม จริงด้วยครับ สวัสดีค่ะ เกมที่หนึ่งก็คือเกม A E I O U กฎก็คือ ทุกท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้ เมื่อเด็กน้อยหันหลังและร้องเพลง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นจะต้องถูกกำจัดค่ะ เกม A E I O U เหรอ เหมือนที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆเลยสิเนาะ ฉันว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มั้ง เกม A E I O U เหรอ งั้นใครจะชนะ เฮ้ย ถ้าฉันวิ่งเลยแบบเนี้ย ฉันต้องชนะได้แน่ๆนอนๆ แล้วก็ฉันจะได้รับเงินรางวัลจำนวนมหาศาลแน่ๆนอนเลย งั้นเอานี้ไหม ถ้าใครวิ่งเร็วจะชนะ ฉันขอลองมั่งสิ เฮ้ย น่าเรื่อง ได้ เอาล่ะค่ะ ในเมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ผู้ที่เข้าเส้นชัยได้โดยไม่ถูกจับภายใน 5 นาที จะผ่านรอบนี้ไปค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
เฮ้ย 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 ผู้เล่น3 2 4ถูกกำจัด ไอ้นี่โดนของคนแรกแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวสิ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
นี่ ถ้านายทำแบบเนี้ยตายเป็นคนแรก น่าสำออยสักทีหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนี เฮ้ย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 หนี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 แล้วเข้าหนี
ขอทวนกติกาอีกครั้งนะคะ ทุกท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลังและเพลง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นจะต้องถูกกำจัดค่ะ พร้อมแล้วเล่นกันต่อเลยค่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
เฮ้ย นี่ เอ็งมาผลักเราทำไม ขอโทษ เราแพ้แล้วละสิ โอ๊ย
무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 꽃이 피었습니다.